กลอนผญา ฝากลูกไว้กับพระ หลวงพี่เอ๋ย ก่อนผู้ข้าสิไกลจากโลกนี้ หากมีเรื่องสำคัญขอ มอใกล้แล้วหมดลมหัน บ่นานเกินนาทีพ้น เมตตาชนลูกผู้ข้า โปรดกรุณาฮับไว้แน่ หน้าที่ท้ายความเป็นแม่ ให้แลเห็นว่าลูกม้ม ลมดับแล้วกะส่วงใจ เห็นกาสามาอยู่ใกล้ โพดใจอิ่มอุราสุด ถวายบุตรก่อนสิลา บุญเคนบ่ากุมารน้อย ก่อยใจเถิงมือพระพ้น มารดาทนบ่ไหวหน่วง สิ้นลมหันชีวีล่วง แต่ห่วงหมดสำบายแล้ว แก้วใจน้อยพระฮับคิง พระคุณเจ้าเมตตายิ่ง ขวัญคิงสู่ลูกชายกลับ นับว่าอัศจรรย์คน ปานนิมนต์เวลาไว้ ให้ใหญ่มาเป็นคนฮู้ ผู้ดีงามศีลธรรมส่อง สนองคุณพ่อแม่ท้าว ให้ก้าวหน้าสู่เจริญแน่เถิด ประพันธ์โดย จ. เขมจิตต์